สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มาพูดถึงประเด็นการเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคมของเรอัลมาดริดนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้มาดริดมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บยุบยับเต็มไปหมดเลย เฉพาะเกมกับโอซาซูน่าเนี่ยบาดเจ็บถึง สาม คนเลยนะครับเดี๋ยวโรดิโก้เจ็บกล้ามเนื้อโคนขาพักถึงต้นเดือนธันวาคม ลูคัสบาสเกตกล้ามเนื้อโคนขาพักถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน และหนักสุดก็คือเอดามิลิเตา เอ ซี แอล ที่เข่าขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งคาดกันว่าอย่างต่ำก็ แปด เดือนด้วยกัน เมื่อไปรวมกับดาวิดอาราบาที่อยู่ในช่วงของกระบวนการฟื้นฟูหลังจากบาดเจ็บ เอ ซี แอล มา ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าอาราบาจะ comeback กลับมาได้เมื่อไหร่ ข่าวบอกสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ บางข่าวบอกอาจจะรอไปจนถึงมกราคมเพื่อให้พร้อมที่สุด นั่นก็ทำให้มาดริดเองขาดแคลนผู้เล่นในแนวรับค่อนข้างที่จะวิกฤตทีเดียวนะครับ ส่วนในรายของดานี่กาบาคารเรียกได้ว่าโอ้โหขาดทั้งเอ็นไขว้หน้าขาดทั้งเอ็นข้างหัวเข่า คนนี้ก็นู่นนะครับประมาณ แปดถึงเก้า เดือน เผลอๆอาจจะ หนึ่ง ปีด้วยซ้ำไป เมื่อรวมกับลูคัสบาสเกตตัวสำรองที่เจ็บไปอีก ก็เท่ากับว่ามาดริดไม่มีแบ็คขวาใช้งาน เซนเตอร์ก็เหลือแค่รูดิเกอร์นะครับ ก็ต้องดึงเอาราอูเซนโซดาวรุ่ง ซึ่งเล่นได้ดีในเกมกับโอซาซูน่าเนี่ยขึ้นมา แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเพียงพอ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับอันเชล็อตติบอกว่าก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เอาเท่าที่มีไปก่อนสร้างเซนเตอร์ขาดจริงๆนะครับ ชัวเมนี่ยังเจ็บข้อเท้าอยู่ ก็เอาแฟกลองเมนี่เนี่ยขยับมาเป็นเซนเตอร์ แล้วฟรานกาเซลเล่นแบ็กซ้าย ถามว่าได้ไหมก็คงได้แหละ แต่ถามว่าดีไหมก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถึงตรงนี้หลายคนโฟกัสไปที่ตลาดมกราคมนะครับ ในส่วนของเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยมาดริดค่อนข้างที่จะมีข่าวแรงกับทางด้านของกาสเตโลลูเกบาเซนเตอร์ของไลป์ซิก ซึ่งผมประเมินแล้วมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้ามาดริดจะเน้นจะเอาเลยเนี่ยนะครับ มกราคมนี้ค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบ ล้านยูโร ผมเชื่อว่ามาดริดจ่ายได้ แล้วก็นักเตะน่าจะพร้อมมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นนี้คนนี้ถ้ามาดริดเอาได้แน่นะครับ ผมเชื่อว่าได้แน่ ในส่วนของแบ็คขวาถึงตรงนี้เนี่ยมาดริดมั่นใจแล้วว่าแบ็คขวาในอนาคตของเรอัลมาดริดนั้นคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพียงแต่ว่าอนาคตที่ว่าเนี่ยมันอีกกี่เดือนข้างหน้านะครับ พฤษภาคมหรือมกราคม โคเซเฟลิกซ์ ดิอาสนักข่าวรุ่นเก่าของหนังสือพิมพ์มาก้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวงในของมาดริดนะครับ รู้ข่าวตื้นลึกหนาบางของมาดริดค่อนข้างแม่นมาก เขาบอกว่า ถึงเวลานี้เนี่ยสิ่งที่มาดริดคิดกับเทรนต์เนี่ยมีแค่สองอย่างคือเอาตอนมกราคมหรือเอาตอนจบฤดูกาลเท่านั้นเพราะมาดริดมั่นใจแล้วครับว่าเทรนต์ไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแน่และทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็รู้ดีแล้วว่าเทรนต์ไม่ต่อนะครับซึ่งในโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยที่มาดริดมีคิวจะไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยโค้ชเฟลิกซ์ ดิอาซบอกว่ามาดริดจะถือโอกาสนี้ไปคุยกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก่อนหน้าที่จะถึงวันนั้นเนี่ยมาดริดต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดก่อนว่าจะเสียตังค์จ่ายซื้อในมกราคมนี้เพื่อที่จะเอามาแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังวิกฤตขาดแคลนแบ็คขวาอยู่เนี่ยหรือจะออกลูกเขี้ยวเหมือนเดิมดำเนินตาม policy เดิมก็คือรอเซ็นฟรีหลังจากจบฤดูกาลนี่คือสิ่งที่มาดริดต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดมีแค่นี้นะครับทางฝั่งของมาดริดมองว่าเทรนต์ยังไงก็เป็นของพวกเขาแน่นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับหลังเกมที่มาดริดพบกับทางด้านลิเวอร์พูลมันจะมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเทรนต์ออกมาชัดเจนมากน้อยแค่ไหนโดยส่วนตัวผมมองว่าเทรนต์มีโอกาสสูงที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ไม่สามารถที่จะฟันธงได้ในตอนนี้ครับว่าจะไปมกราหรือจะไปในช่วงจบฤดูกาล